ตอนนี้นะครับมีการไปสำรวจดูพื้นที่ที่ชาวกัมพูชาเขารุกล้ำเข้ามา น่าตกใจมากครับ เดี๋ยวให้ดูภาพสวนผลไม้ นะชาวกัมพูชารุกล้ำเข้ามาอยู่ในไทย
โอ
แล้วเขาก็ป้ลูกครับ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วง
ค่ะ
กล้วยนะทำไร่มันสำปะหลังสร้างบ้านถาวรกินพื้นที่มากกว่าหนึ่งร้อยไร่
โอ้โฮ
นักข่าวในพื้นที่ไปเดินสำรวจดูนะครับ ถามชาวบ้านเลยชาวบ้านบอก นี่ไงคือสิ่งที่ชาวกัมพูชาบุกรุกเข้ามานะครับ แล้วก็มาทำมาหากินในดินแดนของประเทศไทย
อืม
ตามแนวชายแดนกินระยะประมาณ เจ็ด กิโลเมตรด้วยกัน ส่วนใหญ่ผู้ครอบครองก็จะเป็นครอบครัวของทหารกัมพูชานะครับ ที่ผ่านมาฝ่ายปกครองหน่วยงานด้านความมั่นคง เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็เข้าไปเจรจากับนายอำเภอกรุงสำโรงของจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชาแล้ว เพราะว่าจุดนี้จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับจังหวัดอุดรมีชัย
ค่ะ
แต่สุดท้ายคุยกันตั้งแต่เมื่อหลายปีก่อน ตอนแรกฝั่งกัมพูชาเขาก็รับปากครับว่าเดี๋ยวเขาจะตัดต้นมะม่วงนะ เดี๋ยวเขาขอเก็บผลผลิตจากต้นไม้ต้นผลไม้เหล่านี้ก่อน
อืม
หลังจากนั้นก็อยู่ยาวเลยครับ ไม่ยอมทำตามข้อตกลง
อื
แล้วก็มีการรุกล้ำเข้ามาพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
ม ค่ะ
อดีตนายอำเภอกาบเชิงที่สุรินทร์ครับบอกว่าไทยเราใจดีเกินไป
อืม
ทำให้กัมพูชาได้ใจ เชื่อว่านี่อาจจะเป็นแผนของฮุนเซนซะด้วยซ้ำที่ให้ประชาชนชาวกัมพูชาค่อยๆรุกคืบเข้ามาทีละนิดทีละนิดนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่ชายแดนสุรินทร์ ส่วนอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวครับในโลกออนไลน์ฝั่งกัมพูชา ล่าสุดมีการแชร์คลิปของชาวกัมพูชา ถ่ายคลิปวินาทีที่ชาวบ้านในจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชากำลังเก็บข้าวของอพยพออกจากพื้นที่ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับถูกนำมาโพสต์เผยแพร่แบบรายวัน เหมือนตั้งใจจะสร้างสถานการณ์ให้ชาวบ้านที่กัมพูชากลายเป็นผู้ถูกกระทำ
ค่ะ
เหมือนประเทศไทยไปรังแกเขา
อ๋อ
อ่ะลองไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับ
រត់ទៀតហើយបងប្អូនអើយរត់ទៀតហើយវាយទៀតហើយអានសេះយើងថ្ងៃម្ភៃប្រាំពីរខែប្រាំបួន ពីរពាន់ម្ភៃប្រាំកំពុងរៀបចំអីវ៉ាន់កំពុងរៀបចំអីវ៉ាន់នេះរត់អស់ហើយរត់អស់ហើយចេញទៅទៀតហើយចេញទៅទៀតហើយបងប្អូនអើយស្រុកជាំក្សាន្តខេត្តព្រះវិហារថ្ងៃទីម្ភៃប្រាំពីរខែប្រាំបួន ពីរពាន់ម្ភៃប្រាំ
นี
อ๋อ เขาก็มีภาพแบบอพยพวุ่นวายกำลังได้รับความเดือดร้อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ?
่ อ่าแล้ว เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยเขาเขียนอยู่บน
ហើយ ចេញទៅ ទៀតហើយបងប្អូនអើយ ស្រុកជាំ ខ្សាន ខេត្តព្រះវិហារ
หน้าคลิปเนี่ยเขาบอก ยี่สิบเจ็ดเดือนเก้า ปีสองพันยี่สิบห้า ก็คือ
นี่เนี่ย
ย้ำ
ថ្ងៃទីម្ភៃ ប្រាំពីរ ខែប្រាំបួន ពីរពាន់ម្ភៃ ប្រាំ
ว่ามันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
อืม
คืออ่ะถ้าเราดูจากพล็อตเรื่องที่เรานำเสนอกันมาก็คือเหมือนเขาจงใจอ่ะในคลิปเขาพูดวันที่เยอะมากนะพี่นิด
រត់ទៀតហើយ បងប្អូន អើយរត់
ใช่
พูดหลายรอบมากๆนะครับ
ទៀតហើយ វាយ ទៀតហើយអាន សេះយើង ថ្ងៃ ម្ភៃ ប្រាំពីរ ខែប្រាំបួនពីរពាន់ ម្ភៃប្រាំ
จะเห็นว่าพูดไปถ่ายไปพยายามจะ ให้คนว่าจะเกิดการสู้รบ
រត់ អស់ហើយរត់ អស់ហើយ
อืม
ก็เลยต้องรีบเก็บข้าวของอพยพออกจากพื้นที่
រត់ទៀតហើយបងប្អូនអើយ រត់ទៀតហើយ
แล้วคนที่ถ่ายคลิปพูดย้ำตลอดนะ ยี่สิบเจ็ด กันยาปี สอง พันยี่สิบห้า
ค่ะ
ย้ำว่านี่คือคลิปใหม่ล่าสุดไม่ใช่คลิปเก่านะครับนักข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าระยะหลังชาวกัมพูชามักจะถ่ายคลิปขณะที่ชาวบ้านอพยพหนีตายออกจากพื้นที่แล้วก็เอามาโพสต์ลงโซเชียลเหมือนต้องการให้ทุกคนบนโลกออนไลน์ในโลกนี้
เอาไปแชร์ต่อ
เอาไปแชร์ต่อและได้เห็นและเข้าใจตรงกันว่าเขากำลังถูกกระทำจากฝั่งไทย
อืม
นะฮะในขณะที่ฝั่งไทยเราเนี่ยอยู่นิ่งๆอ่ะ
อืม
เราแบบนิ่งแล้วก็ไม่ไปตามเกมอะไรของเขาทั้งนั้นเขาก็ดิ้นกันไปแบบนี้เออ
ใช่ ค่ะ ในขณะที่ฝั่งไทยของเราซึ่งถูกยิงยั่วยุมาจากฝั่งกัมพูชา
ครับ
แน่นอนอันนี้ของจริงเลยค่ะ เพราะว่าชาวบ้านที่จังหวัดอุบลราชธานีหวาดผวาหนักนะคะ เนี่ยค่ะ ใครจะไม่หวาดผวาได้ยินเสียงปืนดังมาขนาดนี้ จนที่สุดแล้วชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านที่น้ำยืนต้องเพิ่มการลาดตระเวนนี่นะคะ มายืนช่วยกันเฝ้าลาดตระเวนระวังพื้นที่ใกล้ๆกับช่องอานม้า เพื่อให้ความปลอดภัยแล้วก็ให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชน ช่วงดึกที่ผ่านมาค่ะ ตรงทางขึ้นช่องอานม้า อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี นายเฉลิมไสพงษ์นะคะ กำนันตำบลโซง แล้วก็นางสาวกุชพรงามสนิท ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน มาช่วยกันปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ ชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้าน ออกไปตรวจดูความเรียบร้อยบ้านเรือนพี่น้องประชาชน แล้วก็ชุมชนโดยรอบ จากการตรวจสอบเบื้องต้นสถานการณ์ในพื้นที่ยังถือว่าปลอดภัยก็ไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีเสียงปืน ไม่มีสิ่งบอกเหตุในการปะทะแต่อย่างใด ทางกำนันบอกว่าตอนนี้ในพื้นที่ช่องอานม้าเนี่ยมีกองกำลังกัมพูชาที่ยิงปืนยั่วยุเข้ามายังฝั่งไทยค่ะ ก็เลยทำให้ชาวบ้านที่นั่นเนี่ยตื่นตระหนก กลัวกลัวเดี๋ยวมันจะเหมือนรอบที่แล้ว เกิดการหวาดระแวง เพราะว่าในพื้นที่ตำบลโซง หลายพื้นที่นะคะ มีหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ช่องอานม้ามากที่สุด เขาก็เลยกลัวกันเป็นพิเศษ มีรายงานว่าชาวบ้านในตำบลโซงเนี่ย ณ ตอนนี้นะคะ ไม่ไหวแล้ว อพยพไปเป็นร้อยกว่าคนแล้ว ส่วนหมู่บ้านอื่นก็ยังเฝ้าระวังอยู่ แล้วก็เตรียมพร้อมการอพยพค่ะ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ